สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าหน้าแตกยับเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกหน้าแตกยับ เป็นถึงบอสแต่ไม่รู้สิ่งนี้ FC ลั่น หาข้อมูลบ้าง ปาดพี่น้องคือว่าหน้าแตกแม่นมีประเด็นนี้อย่างอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากที่ทางร้านนะครับ แสงจันทร์สุวรรณภูมินะครับ เพิ่นได้มีการโปรโมทนะครับ แล้วได้มีการจ้างทางวงของคุณพ่อพอนะครับ ไปเล่นนะครับ วันที่ 30 นะครับ บัดที่นี่นะครับ ทางพระเอกลิเกเพิ่นกะหวังดีนะครับ อยากซอยภรรยาอยากซอยเมียนะครับ โปรโมทนะครับ เพิ่นก็เลยได้มีการโพสต์นะครับ ผ่านเพจนะครับของทางพระเอกลิเกนะครับกับเป็นเพจที่เพิ่นเอาไว้อัปเดตงานโปรโมทงานนะครับ วงสองของเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเพจ SP นะครับ เพิ่นบัดโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่าร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์นะครับ แชร์โพสต์นะครับของเพจแสงจันทร์สุวรรณภูมินะครับ บอกให้ FC ไปเจอกันอยู่ร้อยเอ็ดเด้อว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นทางเพจจุดดราม่าเพิ่นก็เลยได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้นะครับ เพจจุดดราม่าโพสต์ว่า ไอ้เราก็เข้าใจว่าร้านอยู่ลาดกระบังมาตลอดนะครับก็สิเป็นการเซลนั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์หลายๆ ท่านหลายๆ คนเห็นแล้วมั่นใจเลยครับ บอกว่าพระเอกลิเกแน่นอนที่เป็นคนโพสต์นะครับ บัดที่นี่ FC ท่านนี้เพิ่นคอมเมนต์นะครับ บอกว่า จะลบไหมหนา ไอ้เอ๋อ100%นะครับกับบลูเด้อพี่น้องว่าเป็นผู้ใดนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า แค่นี้ก็บ่งบอกว่าไม่หาข้อมูล ไม่ใส่ใจนะครับ ที่สำคัญไม่ค่อยมีงานบ้งมากนะครับล้านหลินอยู่สุวรรณภูมินะครับ ก็คือลาดกระบังแต่ว่าบอก FC ไปเจอกันร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า แสดงถึงความกินปลาน้อยออกมาทางโพสต์บอสที่ไม่ได้มาเพราะความสามารถชัดเจนนะครับบอสนะครับเป็นบอสแต่ว่าไม่ได้มาเพราะความสามารถเต้กับหูคือกันเนาะพี่น้องว่าได้มาเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้บอก เดี๋ยวแสงจันทร์สุวรรณภูมิ อยู่ลาดกระบังนะ เบฟ เบฟสิไปหาไผอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ พระเอกลิเกถึงกับหน้าแตกเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแล้วครับพี่น้องนะครับ เปลี่ยนโพสต์เป็นที่เรียบร้อย บอกว่าลาดกระบังครับ ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางพระเอกลิเกเพิ่นก็เฮ็ดคลิปแซวนะครับ เฮ็ดคลิปแซะนะครับ แซะทางผู้ใหญ่บ้านกับค่ายโตเกียวมิวสิกบอกว่าโพสต์แล้วก็ลบ โพสต์แล้วก็ลบ ผลสุดท้ายเข้าเจ้าของคือเก่าพี่น้องนะครับ โพสต์แล้วก็ลบ เพราะว่าโพสต์ผิด บอก FC ว่าเจอกันร้อยเอ็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ